ในเดือนนี้ครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานกลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวมฤตยูจะมีการโคจรถอยหลังนะครับและเป็นเดือนสุดท้ายครับที่ดาวราหูจะอยู่ในราศีเมษครับเดือนหน้าดาวราหูจะย้ายราศีนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยายนครับในเดือนนี้ครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานกลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวมฤตยูจะมีการโคจรถอยหลังนะครับและเป็นเดือนสุดท้ายครับที่ดาวราหูจะอยู่ในราศีเมษครับเดือนหน้าดาวราหูจะย้ายราศีนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับไปที่ด้านจิตใจก่อนครับในเดือนนี้นะครับดาวเสาร์ก็ยังคงเล็งลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะดูมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ดาวใจที่เป็นเกษตรและเสวยฤกษ์ดีตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาทำให้นะครับตอนนี้มีความมั่นใจในตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเพราะนั้นปัญหาที่เข้ามาก็จะไม่กระทบกระเทือนเราเท่าไหร่ก็คือเรียกว่ามีอะไรก็สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับประกอบกับดาวพุธที่เริ่มเดินดีในวันที่หนึ่งกันยายนทำให้นะครับมีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นเริ่มค่อยๆดีขึ้นทั้งเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จนะครับใครที่รอข่าวดีอยู่ก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้ครับและดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นนะครับโคจรลิงก์กันไปอย่างนี้อีกหลายเดือนนะครับเพราะนั้นนะครับคนลัคนาราศีสิงห์ก็จะหาเงินได้แบบฟุกๆแบบงงๆอยู่ตลอดเลยแต่ในช่วงแรกในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกนั้นดาวพุธนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีอาจารย์มองว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็มีเท่าไหร่ใช้หมดครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดกันยายนครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีที่นี้นะครับคนลัคนาราศีสิงห์จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องของตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีแรง active ในการที่จะขอเลื่อนขั้นขอเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ขยันจนโอเวอร์เลยนะครับเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นก็กลับมาเดินเป็นปกติในวันที่สิบห้ากันยายนและดาวอาทิตย์นั้นนะครับเป็นเกษตรสลับเรือนเป็นสุญญาพาหะทำให้คนลัคนาราศีสิงห์ไม่สนใจเรื่องอื่นสนใจแต่เรื่องของตัวเองสนใจแต่เรื่องของคนในครอบครัวสนใจแต่เรื่องธุรกิจของตัวเองก็เป็นแรงผลักดันที่ดีทำให้สามารถผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้นะครับเพราะนั้นดูแล้วก็จะมีความแฮปปี้มากขึ้นส่วนถ้าใคร จะเริ่มงานอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงที่ควรเริ่มนะครับก็จะเป็นหลังจากวันที่สิบหกกันยาแต่ไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดนะครับเพราะหลังจากวันที่ยี่สิบแปดดาวพุธนั้นย้ายมาเป็นเกษตรก็จริงอยู่แต่ดาวศุกร์ก็ย้ายในช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็ศุกร์กับเสาร์เล็งกันถ้าเริ่มในช่วงนั้นนะครับจะมีอุปสรรคปัญหาแล้วก็โดนบูลลี่ได้ง่ายอะไรลักษณะนั้นครับเพราะฉะนั้นด้านจิตใจหลังจากวันที่หนึ่งกันยาไปยาวๆเนี่ยนะครับด้านจิตใจจะดู happy มีความสุขมากๆเลยแต่มฤตยูที่โคจรถอยหลังบางทีมันจะทำให้เหมือนกับว่าพอทำได้แล้วก็ขอพักทำได้แล้วก็ขอพักไม่ค่อยต่อเนื่องเพราะมนุษย์ยูนั้นมันทำให้ช้าก็อยากให้ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็สามารถผ่านข้ามตรงนี้ไปได้ครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ยักษ์ เอฟ ซี นะครับ วาย เอ เค ครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันดีกว่านะครับเรื่องการเงินดาวพุธกลับมาเดินวันที่หนึ่งนะครับกันยายนดาวพุธที่กลับมาเดินทำให้ด้านการเงินนั้นดีขึ้นอย่างชัดเจนแต่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกกันยานั้นดาวพุธเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าหาเงินได้เท่าไหร่ใช้หมดหรืออาจจะได้มาแล้วก็ต้องเอาไปใช้หนี้เพราะก่อนหน้านี้เงินมันช็อตนะครับหลังจากที่ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติแล้วหาได้ก็ต้องไปใช้หนี้เขาทำให้นะครับรายรับที่มีเข้ามานั้นได้มาหมดไปไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ยังไม่ควรซื้อของมี ราคาในช่วงนี้แต่ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือดาวการเงินและดาวความสำเร็จที่โคจรมันทับตัวมันทำให้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะไปไหนมันก็จะมีเรื่องได้เงินได้ทองเข้ามาอยู่ตลอดเรียกว่าค่อนข้างแฮปปี้มากๆเลยครับและดาวการงานดาวศุกร์เองก็ได้ราชาโชคแล้วก็กลับมาเดินเป็นปกติในวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาพอวันที่สิบหกดาวพุธครับได้มหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้าทีเนี้ยเรื่องรายได้มันจะเริ่มเข้าแก๊ปเข้าล็อกเข้าจังหวะตามที่คิดไว้เช่นคิดไว้ว่ายอดขายเดือนนี้จะได้ สามแสน มันก็จะเริ่มไปตามที่คิดหรือกะเกณฑ์คำนวณไว้แต่อย่างที่บอกนะครับเสาที่เล็งมันจะทำให้มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าสำเร็จไหมอาจารย์มองว่าสำเร็จนะเพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ในช่วงที่มนุษย์ยูถอยหลังหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปพอถอยหลังอยู่ในเรือนการงานอาจารย์ก็มองว่ามันจะทำให้งานนั้นมีความล่าช้าจากอุปสรรคปัญหาที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆเพราะนั้นก็อย่าไปอารมณ์เสียอย่าไปหงุดหงิดคิดว่านะครับเราทำดีที่สุดแล้วแล้วก็อาจารย์มองว่าอย่างไรเสียก็จะสามารถผ่านเรื่องไม่ดีไปได้ครับและในช่วงนี้นะครับมีดาวอังคารโคจรอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นใครที่ขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือหวังตำแหน่งหวังการเลื่อนขั้นอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่วงเดือนกันยายนด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์เองก็นะครับย้ายมาเป็นเกษตรสลับเรือนเรียกว่าเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับแม้ว่าอาทิตย์กับอังคารจะเป็นดาวคู่ศัตรูกันแต่ด้วยความที่อังคารนั้นได้มหาจักรและเป็นเรือนภพมงคลคือเป็นเรือนภพพันธุแล้วก็สุภาด้วยเพราะนั้นอาจารย์มองว่าจะมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาหรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงหลังจากวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปด้วยนะครับเท่ากับว่าเดือนนี้เรื่องเงินนะครับจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแค่หนึ่งจนถึงสิบหกกันยาหลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่าแฮปปี้ยาวๆครับและไว้ช่วงวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับดาวพุธนั้นโคจรเป็นเกษตรแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดด้วยทำให้มีรายได้เข้ามาหลายทางมากๆเลยแล้วก็เวลาได้ก็จะได้เยอะได้ก้อนใหญ่แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือถ้าได้แล้วนะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงทุนใหม่คือเอาไปลงทุนต่อได้เคยทำอะไรอยู่ทำต่อไปแต่โปรเจกต์ใหม่ๆที่เล็งไว้อย่าเพิ่งได้ลงทุนนะครับเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นโดนดาวเสาร์เล็งเพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นย้ายในวันเดียวกันคือยี่สิบแปดกันยายนถ้ามองเรื่อง งานนะครับให้ชะลอตัวอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มมีอะไรทำไปแต่ถ้ามองเรื่องการเงินดาวนั้นบอกว่าดีอย่างต่อเนื่องแฮปปี้มากๆนะครับส่วนด้านลูกค้าอาจจะเน้นลูกค้าที่นะครับเป็นลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าสูงวัยหรือเป็นลูกค้าแนะนำแต่อาจจะต้องมีจัดโปรโมชั่นบ้างแต่ว่าไม่ได้หนักหนาลูกค้าอาจจะเรื่องมากสักนิดนึงเปลี่ยนใจง่ายเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไม่ซื้อแต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะกลับมาซื้ออยากให้รักษาคุณภาพของสินค้าและบริการของท่านให้ดีแล้วกันส่วนการรับลูกน้องนะครับอาจารย์มองว่ารับแบบชั่วคราวไปก่อนก็ได้เพราะดูตามนี้ลูกน้องเนี่ยจะทำงานให้ท่านดีแต่เหมือนจะอยู่ไม่นานมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอะไรลักษณะนั้นแต่ว่าสามารถรับลูกน้องได้ทั้งเดือนเลยนะครับแต่ว่าช่วงศุกร์กับเสาร์มันเล็งกันเพราะนั้นก็ไม่ควรรับลูกน้องหลังจาก ยี่สิบแปด นะครับกันยายนเป็นต้นไปดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินครับสวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับหกเดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับแอดมินยักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์นะครับที่ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการพญายักษ์จักรราศีนะครับจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็จะมีเอาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยจะเริ่มทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มครับตอนแรกคือวันพฤหัสที่สิบสิงหาคมนี้นะครับยังไงไม่ควรพลาดก็กดไลค์กดติดตาม channel นี้ไว้นะครับอย่าลืมไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านสุขภาพกันบ้างนะครับในเดือนนี้นะครับดาวมรณะคือดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังแล้วและถอยหลังอยู่ในราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟความร้อนอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับแล้วก็ตอนนี้มีดาวเกตนะครับโคจรอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นถ้าท่านสังหรณ์ไม่ดีฝันร้ายอาจจะต้องมีการเลื่อนการเดินทางหรือยกเลิกไปก่อนก็จะดีไม่น้อยครับส่วนด้านสุขภาพนะครับดาวพฤหัสเองได้ มหัทโนฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าเหตุจะเกิดจะเกิดแบบไม่หนักและถ้าใครอยากจะขายรถขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ก็สามารถทำได้มีเกณฑ์จะขายได้หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะครับส่วนดาวเสาร์ที่เล็งรักอยู่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเพราะฉะนั้นอาจารย์ให้ระวังเรื่องโดนรถชนท้ายโดนรถตัดหน้านะครับโดนโกงนะครับหรือโดนล้วงกระเป๋าอะไรอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ควรลงทุนร่วมกับคนอื่นแล้วก็นะครับให้ระวังคือโดนหาเรื่องเช่นหน้าตาเราผิดระเบียบเดินไปแล้วไปมองตาใครเขาบอกมึงมองหน้ากูทำไมโดนต่อยอะไรเงี้ยเพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวภพอริเพราะฉะนั้นไปไหนอย่าไปคนเดียวครับพยายามเอาเพื่อนเอาฝูงไปด้วยนะครับไม่ใช่จะได้มีเรื่องต่อยกับเขานะจะได้มีคนป้องกันหรือโปรเทคเราได้นั่นเองนะครับนอกนั้นดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับก็ระวังปวดหัวกับปวดท้องไว้สองเรื่องเท่านั้นเองแล้วก็ระวังโดนคนหาเรื่องนะครับเพราะดาวอริคือดาวเสาร์นั้นมันเสวยฤกษ์ไม่ดีแสดงว่าเขาอาจจะมาอะไรครับชวนเราหาเรื่องเพื่อจะตบทรัพย์เราได้เช่นเราใส่ทองก็มาชวนเราชกต่อยเสร็จแล้วก็กระชากทองเราไปอะไรเงี้ยลักษณะนั้นมากกว่านะครับมากกว่าจะเจ็บตัวเพราะเรื่องอื่นๆนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์ท่านใดมีความสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับตอนนี้โหราพญายักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์เบื้องต้นให้กับท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและจะสามารถดูตอนไหนก็ได้ดูเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่อาจารย์จะตั้งกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มลับนะครับอันนี้มีข้อแม้อย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนนะครับเพราะอาจารย์ไม่อยากให้นะครับนายมีนายมานายกานายไก่เข้ามาโพสต์อะไรที่เป็นอนาจารการพนันหรือใช้ข้อความรุนแรงในห้องนะครับนักเรียนรับไม่จำกัดนะครับเราจะเริ่มคาบแรกในวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านสนใจเรียนตรงนี้มีอย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนเรียนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับและฝากบอกต่อสำหรับใครที่สนใจด้วยอาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนฟรีเป็นเบื้องต้นนะครับออนไลน์เริ่มวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นคาบแรกครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดาวศุกร์ยังโคจรถอยหลังอยู่แต่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังและไปอยู่ในภพวินาศแต่ได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเรื่องการงานดูแล้วจะมีปัญหาแต่เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไปได้สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ไม่ได้หนักหน่วง hardcore เหมือนช่วงที่ดาวศุกร์นั้นถอยหลังอยู่ใน ราศีสิงห์นะครับและดาวนั้นจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่สิบห้ากันยายนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากย้ายงานเปลี่ยนงานหางานใหม่ช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงหลังจากวันที่สิบหกนะครับกันยายนซึ่งดาวการเงินนั้นได้มหัทโนฤกษ์แล้วก็ดาวศุกร์กลับมาเดินเป็นปกติส่วนใครที่ตกงานอยู่งานในช่วงนี้จะเป็นงานด้านเอกสารงานบริการงานที่ต้องเดินทางบ้างแต่ไม่ใช่เป็นงานหนักหนาอะไรแล้วงานที่มันได้ราชาโชคแบบนี้แสดงว่าทำไปแล้วมันจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือครับเพราะฉะนั้นดูแล้วค่อนข้างแฮปปี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นงานที่ต้องพบปะพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตาด้วยเพราะนั้นก็เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายก็ให้ดูเรียบร้อยสักนิดหนึ่งครับแล้วก็ดาวศุกร์นั้นจะกลับมาเดินเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากย้ายงานเริ่มงานก็ควรจะอยู่ไม่เกินยี่สิบแปดนะครับกันยายนนะครับหลังจากนั้นพอวันที่สิบแปดอาทิตย์ย้ายยี่สิบแปดดาวพุธย้ายและดาวศุกร์ก็ย้ายพร้อมกันเมื่อดาวศุกร์ย้ายมาทับตัวแบบนี้กลายเป็นว่าไม่ดีครับเพราะดาวศุกร์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้ทำการย้ายงานคุยงานให้เรียบร้อยก่อนวันที่ยี่สิบแปดนะครับส่วนด้านโซเชียลอาจจะบีบให้เหลือแค่วันที่สิบหกและไม่เกินวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับเพราะหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนั้นดาวมฤตยูครับเริ่มโคจรถอยหลังมันทำให้งานเกี่ยวด้านเครื่องจักรหรือด้านโซเชียลนั้นมีปัญหาส่วนด้านผลตอบแทนนั้นอาจารย์ว่าในเดือนนี้ไม่ว่าจะคุยวันไหนหลังจากวันที่สิบหกกันยายนไปแล้วผลตอบแทนค่อนข้างดีมากๆเลยส่วนการรับลูกน้องนั้นดูแล้วสามารถรับได้ครับแต่อาจจะอยู่ไม่ทนอยู่ไม่นานแค่นั้นเองครับส่วนลูกค้าก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องลดแลกแจกแถมนิดหน่อยส่วนการขยายธุรกิจยังไม่สามารถทำได้ในช่วงนี้เพราะเสาร์ก็ยังคงถอยหลังมฤตยูก็ถอยหลังพฤหัสก็ถอยหลังนะครับเน้นการเพิ่มยอดขายมากกว่าการขยายกิจการในช่วงนี้ไปก่อนละกันนะครับแล้วก็ด้านการเงินนี้จะดีไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับดาวพุธจะโคจรถอยหลังอีกรอบหนึ่งครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราศีสิงห์ก็จะแฮปปี้ไปยาวๆเกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ว่าดาวศุกร์นั้นยังโดนดาวเสาร์เล็งไปอีกสองเดือนนะครับกว่าจะเลิกโดนทำร้ายก็รอวันที่สามพฤศจิกายนครับผม
สวัสดีครับมาพบกับพญายักษ์ทูเดย์อีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับที่มาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าใครดีใครไม่ดีแต่จะมาเตือนนะครับว่าให้ทุกท่านเตรียมรับเอฟเฟกต์นะครับเรื่องไม่ดี นะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นดวงดวงให้นะครับอย่างเช่นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพแล้วก็เป็นดาวที่นะครับโทษทุกข์ด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ลำบากเดือดร้อนมีปัญหาปรากฏว่าดาวเสาร์เองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะโคจรถอยหลังในวันที่สิบเก้ามิถุนายนแล้วก็ตัวดาวเสาร์ครับจะมีการกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมและดาวเสาร์ในปีนี้นะครับในปีนี้เสวยตรียางเสาร์ทั้งปีเลยเรียกว่านะครับคนที่มีดาวเสาร์เป็นดาวหลักเช่นลัคนาราศีธนูซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวการเงินนะครับคนลัคนาราศีเมษที่ดาวเสาร์เป็นดาวการงานหรือคนลัคนาราศีสิงห์ที่โดนดาวเสาร์ทำร้ายอยู่ก็จะโดนหนักเป็นคูณสองไปลักษณะนั้นหลังจากนั้นในช่วงเดือนนะครับกรกฎาคมดาวทุกดวงจะเริ่มนะครับโคจรเข้ามาโดนดาวเสาร์ทำร้ายตั้งแต่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธที่จะย้ายมาในช่วงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพอวันที่หนึ่งสิงหาครับดาวศุกร์โคจรถอยหลังทีนี้คนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเช่นลัคนาราศีกันลัคนาราศีเมษก็จะเริ่มมีปัญหาแต่เป็นปัญหาแบบคูณสองเพราะว่านอกจากดาวศุกร์ที่ถอยหลังแล้วยังโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมดาวพุธโคจรถอยหลังเห็นไหมครับถอยหลังกันมาเป็นสเต็ปเลยแล้วก็ในช่วงวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกจะมีเบาอยู่หน่อยนึงคือดาวอังคารนั้นไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายหลังจากวันที่นะครับสิบแปด สิงหาคมทีนี้พอในเดือนกันยายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติครับดาวศุกร์ก็กลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่สิบห้ากันยายนแต่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวอาเพศครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กันยายนแล้วก็ดาวพฤหัสเองนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาก็โคจรถอยหลังแล้วก็ถอยหลังยาวไปจนถึงวันที่สิบมกราคมดาวพฤหัสถึงจะกลับมาเดินเป็นปกติ นะพอเข้าเดือนตุลาครับดาวราหูย้ายราศีทีนี้ดาวราหูก็จะย้ายไปเล็งลัคนาคนราศีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาส่วนลัคนาราศีสิงห์นี่ซวย สามสี่ เด้งเลยครับคือเสาเล็งลักแถมดาวคนรักคือดาวราหูก็ตกภพมรณะอีกนะครับแต่จะเป็นมุมดีของคนลัคนาราศีตุลที่ดาวราหูเลิกทำร้ายเสียทีอะไรลักษณะนั้นนะครับและ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ ดาว เสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติมันไม่ได้เสวยตรียางดีมันก็ยังเสวยตรียางเสาร์เสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่เพราะนั้นนะครับในช่วงปีนี้เท่ากับดาวเสาร์ไม่ได้ให้คุณกับใครเลยนะครับต่างคนต่างมีปัญหากันทีละเรื่องทีละราวเพราะฉะนั้นก็ดูแล้ว hardcore หนักหน่วงพอสมควรสำหรับในช่วงครึ่งปีแถมดาวพุธที่จะเดินถอยหลังเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมอีกนะครับธันวาคมนั้นดาวพุธจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่สามธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งก็สิ้นปีไม่มีใครทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเงินไว้ใครที่อยากย้ายงานใครที่อยากจะออกจากงานไปเปิดธุรกิจส่วนตัวถ้ามุมมองของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยต้องไม่ได้อวยนะแต่อาจารย์เป็นเซียนด้านการให้ฤกษ์คือใครอยากได้ฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับอาจารย์จะค่อนข้างเก่งเรื่องนี้ทีนี้พอดาวมันไม่ดีแบบนี้นะครับอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีมุมดาวหรือไม่มีฤกษ์ให้เปิดกิจการหรือเปิดงานใดช่วงดังกล่าว นะครับเหมือนกับการติดกระดุมครับถ้าคุณติดเม็ดแรกผิดคุณก็จะติดเม็ดต่อไปผิดทุกอันเลยเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้ารอได้แนะนำครับรอในช่วง เดือนมกรากุมภาไปดีกว่าหรือถ้าจะให้ทั้งพฤหัสและเสาร์นั้นให้คุณแบบสูงสุด คือเปิดช่วงนี้ไม่มีคำว่ามีปัญหาเนี่ยจะต้องเป็นนะครับมีนาคมหกเจ็ดไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้ออกคลิปเตือนแล้วว่าครึ่งปีหลังนะครับเรื่องของดวงโลกแล้วก็ดวงประเทศไทยจะมีปัญหาวันนี้อาจารย์ก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าซึ่งเรานั้นเป็นคนที่อยู่ในบ้านถ้ามองประเทศนะครับ มองโลกเป็น หมู่บ้าน มองประเทศไทยเป็นบ้านเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งดวงเมืองก็คือลัคนาราศีเมษเวลาดาวมีปัญหาแบบนี้เราก็ต้องโดนผลกระทบไม่มากก็น้อยก็อยากให้ทุกคนนะครับตั้งรับหรือเตรียมใจหรือมีการเก็บเงินเก็บทองหรือมีการวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับการใช้เงินการลงทุนหรือการงานที่ตัวเองทำอยู่สักนิดหนึ่งนะครับก็รู้ไว้ใช่ว่ามีประโยชน์เล็กน้อยก็ happy แล้วครับอย่างน้อยท่านก็ทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเพศภัยทางอากาศทางน้ำพายุเข้าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาในช่วงก่อนหน้านี้ยังไงชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ต่อมาเรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะครับความรักนะครับในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับต้องรีบสักนิดนึงแล้วครับเพราะ ดาวราหูจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมในช่วงเดือนกันยานี้นะครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่หาเงินค่อนข้างง่ายแต่ถ้าอยากมีรายได้ดีอาจารย์แนะนำว่าควรนะครับจะคุยกันคบหากันพูดจากันหลังจากวันที่นะครับสิบหกกันยายนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่ดีครับจะได้คนที่หาเงินเก่งมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีแถมเป็นคนที่พึ่งพาได้ด้วยนะครับดูลักษณะนี้จะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการแต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือดาวมันถอยหลังหลายดวงเพราะฉะนั้นเขาจะมีการย้ายที่ทำงานบ่อยเปลี่ยนงานบ่อยอะไรลักษณะนั้นแต่ด้วยความที่มุมดาวถามว่ามีมุมดาวแห่งการเลิกกันไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะรับใครเข้ามาจะเป็นช่วงวันที่สิบหกกันยาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับหลังจากนั้นไม่แนะนำครับเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเล็งกันแล้วนะครับคนที่เข้ามาอาจจะดูกวนตีนกวนโอ้ยสักหน่อยแต่เป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างดีแล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือหัวหน้าด้วยเพราะฉะนั้นนะครับสามารถที่จะมีเข้ามาได้และคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะค่อนข้างบ้ายอชมสวยชมหล่อชมเก่งชมไปเดี๋ยวเขาก็จะตกหลุมรักเราเองครับอันนี้ก็สำหรับคนโสดนะครับส่วนสำหรับคนไม่โสดนะครับสำหรับคนไม่โสดดาวเสาร์ที่เล็งรักก็ยังมีมุมดาวที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินคำพูดให้มากๆหน่อย นะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากๆหน่อยแล้วก็มุมดาวในการตัดสินใจที่จะเลิกกันจะอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดครับหลังจากวันที่สิบแปดไปนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายดาวอาทิตย์จะไม่โดนเล็งแล้วแล้วก็ดาวทุกอย่างเนี่ยกลับมาเดินเป็นปกตินะครับแล้วก็การทะเลาะกันอาจารย์ว่าจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเช่นเราไปกดถูกใจนางแบบไปกดถูกใจเน็ตไอดอลหรือนะครับเราไปเล่น TikTok แล้วมีคน inbox ทักมาแล้วแฟนเราเกิดหึงหวงกันเกิดขึ้นจะทะเลาะกันเพราะโซเชียลนะครับอย่างไรเสียให้ดูแลคนที่เราเห็นหน้าทุกวันดีกว่าไปวาดฝันกับคนในโซเชียลที่เขาจะพูดอะไรก็ได้เขาอาจจะทำจริงไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ครับด้านการเงินของแฟนเรายังดีอยู่แต่ด้านสุขภาพของแฟนเราไม่ค่อยดีแล้วก็ช่วงนี้แฟนเราค่อนข้างหงุดหงิดโมโหร้ายนะครับแล้วก็ปากค่อนข้างร้ายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีปัญหากันนะครับอย่าทะเลาะกันช่วงที่อารมณ์ไม่ดีครับพอทะเลาะกันพอเราโมโหก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาคุยกันจะดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความรักมุมดาวแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับแม้ว่าดาวต่างๆจะเริ่มทยอยเข้ามาดีขึ้นแต่ด้วยความที่ ดาวเสาร์ที่ยังคงถอยหลังอยู่นะครับมันจะทะเลาะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทำให้ทะเลาะกันแล้วก็มีเหตุวุ่นวายมากกว่านี้นะครับแค่นี้ก็วุ่นวายพอแล้วครับสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ครับลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ